กานต์ วิภากร รีบโพสต์ถึงใบเตย ซึ้งมิตรภาพแน่นไม่มีเปลี่ยน โพสต์ถึงน้องสาวใบเตยมีน้ำตาซึม ช็อกวงการบันเทิงหย่าอีกคู่สำหรับคู่รักใบเตยอาร์สยามหรือใบเตยสุธีวรรณและดีเจแมนพัฒนพล ซึ่งวันที่ 26 สิงหาคมสาวใบเตยออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาหย่ากับแมนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหย่าก่อนมีประเด็น ต่อจากนี้ทำเพียงหน้าที่พ่อแม่ ล่าสุดกานต์ วิภากรเคลื่อนไหวหลังทราบข่าวข้างต้นโพสต์อินสตาแกรมส่งกำลังใจให้น้องสาวระบุข้อความบอกว่าพี่ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เหนื่อยกายเหนื่อยใจแวะมาหาพี่กับพี่เสกโลโซนะ พี่และสามีของพี่เป็นห่วงใบเตยมากนะคะ แม้ว่าพี่กับสามีสถานการณ์ยังไม่ 100% แต่ก็ 80% แล้ว พร้อมที่จะยินดีรับฟังและเป็นเพื่อนในยามทุกข์ไปเที่ยวกันได้ พวกเรารักใบเตย ขอกำลังใจให้ใบเตยด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะเหตุการณ์พวกนี้ผ่านมาหมดแล้วอย่างโชกโชน และรู้ว่าอะไรคืออะไร พวกเราฉลาดขึ้นกันแล้ว ใบเตยตัดสินใจยังไง ก็คืออย่างนั้น ใบเตยเป็นคนที่บริสุทธิ์และถูกกระทำแค่นั้นเอง มันจะดีขึ้นตามกาลเวลารู้ว่ามันทรมานมาก แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง ใบเตยอาสยาม กานต์ วิภากร เสกโลโซ สาวใบเตยมาคอมเมนต์บอกว่า พี่กานต์หนูขอบคุณมากๆค่ะ